สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับทุกคน ก็พามาดูครับนี่ ป๋าเหลา ฉุนจัดครับ เบื่อครับยางนี่แหม เดี๋ยวก็รั่วเดี๋ยวก็รั่วครับนี่เป็นไงครับพี่น้อง นี่ล่าสุดครับ ผ้าพันคอขาดครับยางในแตกครับเอา รั่วดีนักแตกดีนักใช่ไหม ป๋าเหลาจัดใหม่เลยครับสี่เส้นครับพี่น้องเบาๆสี่หมื่นครับ เอเส้นละหมื่นครับทุกคนโอ้ เอาเรื่องอยู่นะครับนี่ โอ้มันอยากสิเกินเถอะนะ นี่ครับจัดใหม่ๆเลยครับ ของแท้ครับ ป๋าบอกไม่ใช้ยางอัดดอกนะครับใช้ยางแท้ไปเลย สี่เส้นนะครับข้างหลังครับข้างหน้ายังใช้ได้อยู่เนาะ ที่เราถอดจากข้างหลังก็นี่สวยๆครับก็ไว้ใช้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าที่ป๋าเราเปลี่ยนก็อยากได้เบอร์ใหญ่ด้วยครับนี่พันใส่เบอร์พันสี่นะครับขอบยี่สิบสี่ครับ ของเดิมเป็นพันสามขอบยี่สิบสี่นะครับ ของเดิมเป็นพันสามขอบยี่สิบสี่นี่ แต่ว่า ป๋าบอกว่าใส่ใหม่ไปเลยนะครับจะได้ ไม่มีปัญหาครับนี่ออกงานเวลาออกงานเดี๋ยวก็รั่วเดี๋ยวก็แตกเบื่อครับ บางทีไปแตกที่หน้างานไกลๆไม่มีร้านปะยางงี้นะ เอฟ ซี โอ้ ลำบากจน พี่น้องเลย เอา ใส่เข้าไปครับขยมเข้าไป พอดีลูกพี่ผ่านมาแถวนี้ครับก็ได้โอกาสก็เปลี่ยนไปเลยนะครับนี่ ป๋าเหลาแกเช็ครถดีมากครับ ว่างไม่ได้ครับซ่อมให้หมดนะครับ เช็คทุกคันนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครรถไถรถหกล้อหกล้อคันนี้ก็ เอ่อ เปลี่ยนหม้อน้ำครับ หม้อน้ำไม่ดีป๋าเหลาสั่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ล็อกกี้คันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ มาตรฐานครับ สภาพดีนะครับคันนี้ โอ้ มีคนมาจีบเยอะนะครับคันนี้แต่ว่าป๋ายังไม่ขายนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ราคาแต่ว่าถ้าได้ราคาก็ไว้ขายคือเก่า พี่น้อง บ่ต้องจงครับเพราะงี้เรา เราจัดอย่างเดียวครับ อืม ก็ใส่ยางใหม่ก็จะ ขับนิ่มกว่าเดิมนะครับ ยางเก่ามันแข็งครับพี่น้องยางใหม่ๆนี่มันอยากนุ่มดีเด้ นี่ ยางเก่าก็ขายนะครับป๋าเหลาขาย ก็เดี๋ยวพาไปดูครับ สภาพยางเก่า ก็ดอกใช้ได้เลยนะครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าโหลนนะ ครับแต่ว่าเป็นเบอร์พันสามขอบยี่สิบสี่นะครับนี่นี่ ดูครับดูดอกครับ ดอกเหลือเยอะครับ เหลือเยอะเลยอันนี้ที่ชุดก่อนนี่เปลี่ยนออกนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว ถึงผ้าใบแล้วครับเห็นไหมถึงผ้าใบแล้วแต่ตัวนี้ยังเหลือเยอะครับ ขายนะครับ เส้นละ สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย เอาไปเลยยางแท้นะครับไม่ใช่ยางอัดดอกนะครับยางแท้เลย เป็นยางแท้นะครับ แต่เราแบ่งปันไปใช้ครับของดีๆใครสนใจก็ โทรมาได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ใส่แล้วก็ดูหล่อเลยครับ ทรงอย่างแบดเลย เอฟ ซี มาตรฐาน มันยังเล็กอีกครับถ้าเป็นผมเนี่ยใส่แม่งเบอร์พันห้าไปเลยครับ มันมีไหมเบอร์พันห้านี่ อยากได้ยางใหญ่ๆครับวิ่งช้า ถ้ายางยางใหญ่มันจะ วิ่งเร็วครับ ยางเล็กมันวิ่งช้า เป็นไงลูกเป๊ะ งัดยากไหม
เหลืออยู่แต่
ฮะ
มันเล็ก
นี่ มันเป็นตะยากไหมถ้าเป็นตะยากก็ไว้ เดี๋ยวเสียเวลา
มันคิดว่ายากเท่าไหร่หรอ
เยอะ ช่างเหยินจัดให้ครับ รับรองครับ
นั่งกันไปเที่ยว
รับประกันรับประกันกี่ปีนี่ <laughs> เติมลมเท่าไหร่ลูกพี่ สี่สิบพอเนาะ เติมเยอะไม่ได้เนาะ อาจารย์หนุ่มดูด้วยอาจารย์หนุ่มใส่ยางให้ใหม่แล้ว อาจารย์หนุ่มงองแงครับบอกว่ายางเก่าไม่กล้าเลี้ยวแรงครับเดี๋ยว ยางในระเบิดอีกครับ ยางในมันเก่าปลองคอมันเก่าครับเป็นไหม เอฟ ซี นี่ มันก็เลยทำให้รถมีปัญหาบ่อยครับก็ ทีนี้ก็ได้ถอดแล้วก็จัดทั้งยางนอกยางในไปเลยนะครับ ยางในก็ใหม่นอกก็ใหม่ครับทีนี้ จะได้หมดปัญหาโลกแตกนะครับ ปัญหาโลกแตกยางแตกกันแหละไปตรงไหนแตกตรงนั้นครับบ้าเรา โอ้ แตกบ่อยจนเรียกช่างไปยางเขาไม่มาต้องทำเองอ่ะมันแตกบ่อยเกินครับ เขาไม่มีเวลาทำคันอื่นทำแต่รถป๋าเหลาเขาเลยไม่มา นี่ อันนี้ก็ สิบเก้าจุดห้า นะครับยางมันเอ่อ เสียแล้วก็เลยเดี๋ยวจะแกะออกครับ แกะทิ้งเลย โอ้ อูป๋าเหลานี่ทำทุกอย่างครับ เอา เดี๋ยวใส่ข้างนี้เข้าไปก็หล่อเท่เลยครับ ใหม่ทั้งหมด ยางดำๆนี่โอ้ มันอยากสิเกินนะนะเนาะ อู้เส้นละหมื่นแม่อู้แพงโพดเนาะ เส้นละสี่ห้าพันไว้ ยางรถไถไหมรถเกรดไหม อู้ สี่เส้นก็สี่หมื่นครับ เฮ็ดงานได้มือละพันห้า <laughs> ไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่น้อง เส้นนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเอ่อเอ็นมันขาดข้างในครับ เส้นนี้ เป็นไงลูกเป๊ะ ทำอะไรนะ <laughs> ว้ายางในใหม่เลยตัวนี้ลองคอใหม่อีกโอ้ มาตรฐานเนาะเนาะ บางคนไม่กล้าใส่นะครับ บอกว่าใส่ไปก็เบืองเงินหายางเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่หน้างานนะครับบางทีหน้างานใกล้ๆบ้านก็ ใส่ยางเปอร์เซ็นต์ได้ครับมีที่ปะเนาะถ้ามันแตกมันรั่วครับ แต่ว่าปลาเรานี่ทั่วประเทศครับพี่น้อง แห้งว่ะ ไปได้ทั่วประเทศเนาะมันก็เลย ต้องจำเป็นครับมันจำเป็น ถ้าเราไม่ใส่ก็ เกิดนู่นนั่นนี่มาลำบาก ไปต่างถิ่นก็ไม่รู้ว่าจะไปหาช่างที่ไหนครับนะครับนี่แหละเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนนะครับนะ ปลาเราบอก อยู่บ่ได้แล้ว เบื่อแห้งครับยางระเบิดนี่ เปลี่ยนซะให้มันเรียบร้อย อ่ะโอเคครับพี่น้อง พร้อมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ